บทสวดมนต์ก่อนนอน พร้อมบทแผ่เมตตา สวดทุกคืนชีวิตดีขึ้นแน่นอน ที่ช่วยให้เราผ่อนคลายจากสิ่งที่พบเจอในแต่ละวัน ไม่ว่าจะวันพระหรือวันไหนๆก็ตาม เพราะนอกจากจะช่วยให้จิตใจสงบเป็นสมาธิไม่ฟุ้งซ่านแล้ว ยังเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งดีๆอันเป็นบุญเป็นกุศลอีกด้วย ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงของเราได้อีกทาง โดยเฉพาะเสริมดวงโชคลาภ ไม่ว่าในแต่ละวันเราจะเจอกับเรื่องอะไรมา ว้าวุ่นในดวงใจแค่ไหน หากได้สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน คุณจะรู้สึกดีขึ้นทุกวันแน่นอน เพราะมีผลงานการวิจัยมากมายทั้งในไทยและต่างประเทศที่ระบุตรงกันว่า การสวดมนต์ช่วยให้การหลั่งฮอร์โมนและสารสื่อประสาทสมดุล อีกทั้งยังช่วยลดความดันได้อีกด้วย